สวัสดีครับนี่ อยู่กับ Ford Fiesta แม่งหน้าอย่างกับ Predator <laughs> หน้าโหดมากนะฮะ มา K24 A2 ครับ เช่นเดิมนะครับ ฝาลูกแดงเทา Type R แบบนี้นะครับ สวยๆเลย นะครับ เครื่องก็ เฟี้ยวๆสวยๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรหัส RBB2 นะครับ ตัว 200 ม้าที่ Flywheel นี่ รหัสเขาจะอยู่ตรงนี้ แต่รหัสนะครับ มันจะมี 1-4 ที่เป็น RBB2 RBB1 RBB 3 RBB4 นะครับ ก็หน้าตาแบบนี้ ค่าวาง 95,000 98,000 บาทนะครับ ก็จบในลักษณะแบบนี้เลย torque เยอะๆนะฮะ ใช้งานดี นะครับ ก็แท่นเครื่องนะครับ นี่แมทนั้นแท่นเครื่องเดิมได้เลยทำตัวเครื่องเข้าหาตัวรถ ใช้แท่นเครื่องเดิม 3 ตัวนะครับ เป็นของเฟต้าทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับ หม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำ อันนี้หม้อน้ำเขาเป็นอลูมิเนียมยุคแรก ๆนะครับ แต่ว่า มันจะเป็นอลูมิเนียมเล็กมันไม่ใช่ของงานที่ร้านนะครับ แต่แบบนี้ก็ใช้ได้ครับ ใช่แต่มันจะเป็นพัดลมตัวเดียวอยู่นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ หล่อเหลาเอาการเช่นเดิม ครับ ไปดูในรถกันครับไปโอ้ในรถ ของเต็มไปหมด คันนี้เดิมเป็น 1.4 นะครับ คันเกียร์เป็น 1.4 มีบวกลบแต่ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องเป็นคันเกียร์ Accord เท่านั้นนะครับ ขาคันเร่งนะครับ เป็นของ Ford หมดเลยนะครับ ไม่ได้แปลงนะฮะ มีแค่ฝั่งไฟฟ้าเข้าไปเพิ่มนั่นเอง นะครับตำแหน่งแอร์ไว้ที่เดิมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทกัน ให้ พวงมาลัยเบาหยองไมล์ขึ้นครบปกติ นะครับ แล้วก็นี่ แอร์ปรับได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ยกเว้น AC ปิดเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ก็ให้มาบิดที่ตัวนี้เอาถ้าเกิดจะให้แม่ ถ้าเกิดจะปิด AC นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นการควบคุมแอร์นะครับ เย็น ไม่เย็นเนี่ยไอตัวนี้ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลมเข้ารถตำแหน่งตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ คันเกียร์ตรงล็อกนะครับ PRND นะครับ ตรงล็อกทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ หน้าปัดขึ้นครบ มีอะไรอีก จอแสดงผล OBD นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่าง นะครับ โอเค ป่ะ ไปลองกัน ไปครับ ครับก็อยู่ในรถ Ford Fiesta นะครับ วาง K24 A2 เหมือนเดิมเช่นเคย นะครับ นี่ก็การใช้งานก็ทั่วไปเลยนะฮะ ใช้ดี มี torque ให้ เล่นตั้งแต่ รอบต้นๆนะครับ เนี่ย นี่ก็เนี่ยความร้อนอยู่ประมาณ79-80 นะครับ ครับอินวอยนะครับ มีให้ทุกคันนะครับ แต่ช่วงนี้จะมาช้านิดนึงนะฮะ เพราะว่า ขนส่งจากไทยแล้วมาญี่ปุ่นไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่มีแน่นอนรับประกันนะครับ แล้วก็ไปแจ้งลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับ คลิปนี้อาจจะ ไม่ได้วิ่งให้ดูเยอะแยะนะเพราะว่ามันก็วิ่งคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับมันเป็น step แบบที่ทำไปนะฮะเยอะเลยนะครับเป็นเดิมๆนะ 98,000 บาทนะได้แบบนี้ นะครับ torque เยอะครับแต่อันนี้เดียวเองประมาณ 30-40% นะครับ ความร้อนก็ดี นะจบปัญหาต่างๆนานานะครับ เกียร์พังความร้อนขึ้นของอาการเขาเรียกว่าอะไรอาการ ยอดฮิตของเจ้า Ford Fiesta นะครับแล้วตอนนี้ก็ รถที่โดนน้ำท่วมมาทำกับผมเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับจากหาดใหญ่ก็ เอามาทำกันได้นะครับวางเครื่องไปเลยก็ได้จบปัญหาเลย นะฮะ โอเคก็ตัวนี้เป็น เกียร์โต้5 สปีดนะครับเป็น torque converter นะครับไม่ต้องกลัวพังนะฮะใช้ได้เลยนะครับหรือท่านใดอยากแรงกว่านี้ ก็เอาไปเซ็ตเทอร์โบได้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ 69,000 บาท300 แรงม้าเลยนะครับ ก็ใช้งานดีส่วนตัวเกียร์นี่ก็คันนี้เดิมเป็น 1.4 นะครับ อัพเลยเป็น 2.4 NA นะฮะอันนี้จะเข้าได้แค่ตรงนี้นะแต่บวกลบตรงนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะก็เอาไว้ดึงเกียร์อย่างเดียวนะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะแท่นเครื่องก็ใช้แท่นเครื่องเดิมทำตัวเครื่องเข้าหาตัวรถก็เป็นแบบ ที่เคยทำไปนั่นแหละครับ เยอะๆเลยแล้วช่วงนี้ก็ รถแปลกๆมาเยอะนะฮะ <laughs> ก็พยายามเร่งให้ทุกคนอยู่นะครับ โอเค ก็วิ่งประมาณนี้เนาะ ก็ท่านใดสนใจ ก็ทักมาได้นะครับหรือโทรมาเลย 084-324-5283 ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะครับ ถ้ารับตอนนี้นะครับปีใหม่ อาจจะเสร็จไม่ทันปีใหม่นะครับต้องรับรถเนี่ยประมาณหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แต่มันใช้งานดีนะครับแล้วก็น้ำมันนะฮะ9195 E20 ใช้ได้เลยนะครับ E85 ต้อง remap ก่อนนะถึงจะใช้ได้แต่ส่วนใหญ่ก็ให้เป็น E20 ครับน่าจะมีทุกปั๊มนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ remap นะครับ ถ้าท่านใดอยากแรงกว่านี้ก็ remap เห็นผลแน่นอนว่าขับดีขึ้นแรงขึ้นแล้วก็การกินน้ำมันเชื้อเพลิงจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะตัดเซนเซอร์ O2 ออกไปตัวหนึ่งนะครับของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ9ถึง10กิโลลิตรอัน remap ไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ10ถึง11กิโลลิตรมันก็ดีขึ้นครับแต่การขับขี่ เขาจะดีขึ้นมากๆนะครับต้นคันเร่งไวขึ้นนะครับแล้วก็มี torque ให้ใช้มหาศาลเลยสำหรับการ remap นะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ remap 5,500 บาทนะครับก็ ทำระหว่างวางเครื่องได้เลยนะครับ ครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเครื่องเกียร์พังไม่อยากใช้เครื่องเดิมนะครับรุ่นอะไรก็ได้นะครับ ก็เข้ามาหาผมได้นะครับโทรมาสอบถามเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แต่ว่าบางรุ่นอาจจะแนะนำยังไม่ต้องวางนะครับเช่นมีลูกค้า ใช้งานเป็นเชฟโรเลตนะครับผมจำรุ่นไม่ได้แต่รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยแหละปี 2020 นะครับ เครื่องเขาพังนะครับแล้วก็อยากจะมาวางเคซึ่ง เอามาตรวจสัญญาณ CAN แล้วเนี่ยมันไม่พบสัญญาณ CAN เลยนะครับก็เลยแนะนำให้เป็น หาเครื่องเดิมใส่ดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะขายรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าบางรุ่นมันทำไปไม่คุ้มนะครับเช่นถ้าเกิดทำรุ่นที่เป็นเชฟโรเลตนะฮะ เราจะต้องแปลงคอพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าคือหน้าปัดเขามันเป็นจอ Android เป็นหน้าปัดใหม่มันไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ มีจะเหลือแค่ตัวเครื่องกับตัวรถที่ใช้ได้ก็เลยแนะนำลูกค้าตาม step การใช้งานไปอย่างนั้นแนะนำเป็นเครื่องเดิมดีกว่าลูกค้าก็จะไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ ใช่ผมไม่ได้แนะนำให้วางทุกคันนะแต่ว่าท่านใดอยากวางมีโปรเจกต์มาอะไรเงี้ยเรามาคุยกันก่อนว่า แบบไหนดีอะไรเงี้ยครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโปรเจกต์มันๆมีอีกมากมายนะครับอย่าลืมติดตาม เพจ I am Ford นะครับทุกช่องทางเลยภาษาไทย I am Ford นะครับแล้วก็ Mazda 2 DE ตอนนี้นะครับไปโชว์หลายๆงานเป็นกระแสดีมากนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ